น้ำกะทิเราก็ ผสมปรุงด้วยเกลือป่นแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ก็ให้มันออกเค็มๆนำ หวานตาม ตามใจชอบเลยค่ะเพื่อนๆชิมกันเอาเองนะ ส่วนน้ำกะทิเนี่ยน้องหนิงใส่ ใช้หัวกะทิไงมันก็เลยอาจจะข้นไป ก็ผสมน้ำไปค่ะ แล้วแต่ใครชอบนะ ชอบมันๆก็ใช้เฉพาะหัวได้เลย แต่เมื่อกี้น้องหนิงใส่น้ำไปค่ะ หนิงใช้กะทิกล่องนะคะ เพราะว่ากะทิสดหายากค่ะ ใช้ของยี่ห้ออายัมเป็นกะทิออร์แกนิก แล้วก็ยี่ห้ออร่อยดีผสมกันค่ะ น้ำตาลทรายแดงปกติ ส่วนข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวใหม่ๆแล้วมาแช่น้ำไว้นะคะ ค้างคืนเลย ก็คนๆแล้วก็ชิมๆตามชอบเลยค่ะ ให้มันรสเข้มข้นหน่อยนะ เพราะว่าต้มออกมาเดี๋ยวมันจะจืด ให้มันรสเข้มข้นหน่อยนะ เพราะว่าต้มออกมาเดี๋ยวมันจะจืด จากนั้นเราก็เตรียมไม้ไผ่นะคะ ที่ได้มา
กรอกแล้ว
เช็ดให้สะอาดดูข้างในไม่ให้มีเศษอะไรหรือสิงสาราสัตว์อะไรอยู่ข้างใน
หลักการคือยังไงใส่ข้าวไปเศษสามส่วนสี่เหรอ
อืม ก็ไม่เชิงขนาดนั้น แต่จะต้องกรอกน้ำกะทิ ไปเรื่อยๆ
ให้ให้ท่วมข้าว
ท่วมข้าวหนึ่งข้อมือกว่า
อืมให้ท่วมข้าวเลยมาหนึ่ง
ๆมันไม่ใช่ว่ากรอกข้าวใส่เสร็จก่อนแล้วเติมน้ำกะทินะ
ข้อ
มันจะต้องค่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆเพื่อให้ข้าวมันไหลลงง่าย
สลับไป ครั้งแรกของเรานะดูดิ อ่า จะพอไหมอ่ะไม่พอใช่ไหม
กลัวน้ำกะทิมันไม่พอ ต้องเติม
ผสมใหม่ ที่สุดเราก็ขมวด ใบตอง มาอัดใช่ไหมม้วนๆแล้วอัดเข้าไปปิด เป็นฝา ดูดีนะคะ
อืม
<laughs> ดูดีมาก
ไม่ใช่ชาวบ้านทำนะ
ฝีมือวิศวกรใช่นะคะเนี่ย
ดูเวลาทำจุ่มง่าย
หัดเผาข้าวหลามเอง ไปดูการเผา ข้าวหลามครั้งแรกของ คุณวิศวกร อ๋อนี่พี่เอาอันนี้ของหนิงมาใช้เหรอ
อืม
เอาไอ้ที่วางกระถางมาใช้ อ๋อ ฉลาดเนาะ
อืม
คิดได้ไงอย่าไปเอาอุปกรณ์เรามาใช้ แล้วก็จุดไฟตรงนี้ อ๋อ มันต้องวางห่างแบบนี้เหรอหนุ่ย
มันก็ไม่
เริ่มแล้วควันพิษ เขายังไม่ห้ามเผาใช่ไหมเดือนนี้ แต่เราก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้กินข้าวหลามกันหรือเปล่า ข้าวหลามของโปรดของแม่ แม่จะได้กินหรือเปล่าจ๊ะ
ชมชมควัน
อันนี้ขอ ขอสร้างควันหน่อยนะ มีแต่คนอื่นสร้างให้เราดูดควันกันตลอด
กลางคืนใช่ไหม
แม่มานั่งลุ้น
เดี๋ยวก็ตั้งข้าวหลามมาดูนับเวลา อยู่
กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เวลา หกโมงตรง
หกสิบห้า
ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
หกสิบห้าเลย
น่าถึงชั่วโมง
ประมาณหนึ่งชั่วโมงเหรอ เผาได้กี่บ้องเนี่ย
แต่ต้อง
แปด แม่ระวังควัน ขอสัมภาษณ์ค่ะ จะสำเร็จไหมคะรอบนี้
ไม้แบบเดียวกันนะที่เอาไปสระบุรี
อ๋อ
วันนี้จะพิสูจน์ ว่าใครของจริงของปลอม
ไฟดับแล้ว
เอา ทำไฟให้มันสม่ำเสมอด้วย นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เริ่มเดือดแล้วใช่ไหมนี่ต้องเอามาย่าง ย่างเรื่อยๆ
มันจะได้ถ่ายนะตรงนี้
ก็เอามา กลับด้านให้มันสุกทั่วใช่ไหม
อืม
อืม
ตอนเผาตอนแรกไฟมันวิ่งขึ้น
อืม
เราจะมาทำนี้ไม่ได้มันไหม้
เริ่มได้กลิ่นแล้วใช่ไหม
ดูดีหนึ่งผิวมันนะมันติดไฟเลยนะ
อืม
มันเหมือนไฟสีสุกนะ มันแค่
ยังเขียวสวยอยู่เลยนะ
อืม
ใกล้แล้วมั้งเนี่ยหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว
มันเงียบแล้ว
ทีนี้เราก็เลาะเปลือกมันออก ให้เหมือนที่ร้านเขาขายบางๆ เมื่อคืนใช้เวลาเผาตั้งสองชั่วโมงกว่า เหมือนของจริงเลยค่ะมีเยื่อไผ่ติดใน โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ นี่กำลังดำเนินการลุ้น ออกง่ายเลยล่ะ ว้าว สวยอ่ะ อ๋อสวยอ่ะนี่เยื่อมันเลยเนาะ
อืม
เยื่อเยื่อติดสวยมากเลยอ่ะ สำเร็จเย้
โอเค
ดีใจจัง นี่ของจริงสำเร็จแล้วค่ะ เหมือนของจริงเลยรสชาติเป็นไง ชิมกันนะคะ โอ้ เป็นไงบ้างคะคนทำรู้สึก
ภูมิใจ
ภูมิใจ
สำเร็จแล้ว
วิศวกรทำเองรอบนี้สำเร็จแล้วเย
เรียกแม่มา
้ แล้วชิมชิมดิรสชาติเป็นไงคะ ชิมหรือยังอันเนี้ยชิม
อันนี้ไม่ชิมเลยเพื่อน
อืมไม่ชิมละใช้ได้นะ รสชาติแล้วก็ texture อะไรนะร้อย
เจี๊ย เหนือเยื่อก็เรียกแล้วนะ
อะไรนะ
เยื่อ
อ๋อ
เนี่ยไม้
ติดเยื่อ
อ๋อแม่
บัดปักได้เด็กเจี๊ย
แม่รู้สึกยังไงบ้าง
ร้อย
นี่ของโปรดแม่แม่บอกร้อยร้อย
ลำเก่งนะนี่ทำครั้งแรกกันแล้วนะ
ค่ะ
แข็ง
แม่บอกว่าเก่งจังครั้งแรก
ศึกษาในคลิปมาดีแล้ว
อันยังจำได้มั้งอันมีไม่อยู่
ไม่เอาทำยากแม่
อยากได้ทำคุยอันนี้
แม่เขาชอบมากเหมือนที่ซื้อแต่ว่า
ต้องมีฟืนอันยาวๆ
แต่มันนิ่มไปแม่ชอบใช่ไหมนิ่มๆนะว่าว่า
อืม มันไม่ได้พอดีร้อย
ดี
ว่าดี อร่อยแม่บอก
พอดี
เฮ้ยผ่านนะคะ ขอบคุณ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
แม่บอกอร่อย
ร้อน
ติด
กระบอก
ติดดีจังเลยนะแม่นะโอ้แม่ภูมิใจมากเลยครั้งแรกในชีวิต
อร่อยอร่อย
ลูกเขย เผาข้าวหลามให้ทานค่ะ
มันเนี่ยคนกับมีปัญญา
ขอบคุณนะคะ ดีใจ
คนกับมีปัญญาทำ
ผ่านฉลุย <laughs> อ่ะ ปาร์ตี้ข้าวหลามกันวันนี้